เที่ยวสกลยนต์ผ้าครามจากใยไหมใยฝ้ายจนกลายมาเป็นผืนผ้าจากใบไม้ที่ไร้ราคากลายมาเป็นครามที่โดดเด่นจนกลายมาเป็นผืนผ้าย้อมครามอันทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม ที่ชาวโลกต้องตะลึง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมการทอผ้าของไทย และเสด็จทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมชุมชนในสามภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เสด็จเยือนกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกลอยอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเพื่อทอดพระเนตรขั้นตอนการผลิตผ้าโดยใช้เส้นใยจากธรรมชาติที่เป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่นและเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาสนับสนุนการสร้างรายได้เสริมจากอาชีพหลักคือเกษตรกรรม พระองค์มีพระประสงค์ที่จะพัฒนาคุณภาพของชุมชนบ้านดอนกลอยให้ไปสู่การเป็นชุมชนต้นแบบของประเทศ จังหวัดสกลนครถือว่าเป็นเมืองแห่งครามและมีกลุ่มผ้าย้อมครามที่มีคุณภาพกระจายอยู่เกือบทั่วทุกอำเภอ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ทำให้มีเงินหมุนเวียนในจังหวัดหลายร้อยล้านบาทต่อปี กลุ่มผ้าย้อมครามบ้านดอนกลอยอำเภอพรรณานิคมเป็นกลุ่มที่ก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยการรวมกลุ่มของชาวบ้านที่รวมตัวกันพัฒนาการทอผ้าย้อมครามจากวัสดุธรรมชาติมีการทอผ้าย้อมครามทุกหลังคาเรือนและมีองค์ความรู้เรื่องการปลูกครามการย้อมครามการย้อมสีธรรมชาติรวมถึงการรวมกลุ่มทอผ้าหลายกลุ่มที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเป็นแหล่งสร้างองค์ความรู้เรื่องการทอผ้าให้แก่ผู้ที่สนใจชุมชนใกล้เคียงและด้วยความเข้มแข็งเหนียวแน่นของกลุ่มก่อนที่จะพัฒนาให้มีความสวยงามมีการมัดหมี่เหมือนกับผ้าไหมทางกลุ่มได้จดทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้รับการคัดสรรเป็นสินค้าระดับห้าดาวของจังหวัดสกลนครข้อสำคัญของผ้าย้อมครามคือใช้วัสดุธรรมชาติไม่มีสารเคมีสีไม่ตกลวดลายที่สวยงามการผลิตใช้วัสดุที่มีอยู่ในชุมชนเช่นใบครามขี้เถ้าและเปลือกไม้คนในชุมชนส่วนใหญ่มีอาชีพและรายได้จากการทอผ้าครามเป็นอาชีพเสริมหลังการทำนาโดยมีการสืบทอดการผลิตผ้าย้อมครามจากรุ่นสู่รุ่นจวบจนถึงปัจจุบัน โครงการดอนกลอยโมเดลได้เผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสิ่งทอและด้านการอนุรักษ์ผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์กันทั่วไปแล้วผลประโยชน์ที่ชุมชนได้รับจากโครงการดอนกลอยโมเดลยังมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นสิบเท่านับตั้งแต่มีการพัฒนาชุมชนต้นแบบจากรายได้เดือนละเจ็ดร้อยบาทสามารถเพิ่มเป็น เจ็ดพัน บาทต่อครัวเรือนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในยามที่เกิดวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศร่วมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นรักษาสิ่งแวดล้อมเที่ยวโดยหันมาใช้ผ้าครามเที่ยวจังหวัดสกลนครชมการทอผ้าย้อมครามสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป